คลิปนี้ผมจะพามาดูคอนโดใกล้โรงพยาบาลศิริราช แต่ให้ feel เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยครับ เอาใจคุณหมอคุณพยาบาลใช้เวลาเดินทางแค่ 2 นาทีก็ถึงศิริราชแล้วครับ เรียกได้ว่าจะอยู่เองก็สะดวกสบาย จะซื้อปล่อยเช่าก็ปล่อยได้ง่ายเลยครับ Say hi ครับทุกคนพบกับผมนะครับ อุ้ยเซียวป้อ และ Home Around คลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆจาก Home Buyer ครับ วันนี้เนี่ยผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่คอนโด Aspire ปิ่นเกล้าอรุณอมรินทร์คอนโดทำเลดีจาก AP Thailand ครับ ที่นี่เนี่ยออกแบบให้ร่มรื่นตามสไตล์รีสอร์ทเลยครับ และยังไม่พอนะครับเขายังเพิ่มพื้นที่ภายในห้องให้เราเนี่ยสามารถออกแบบจัดฟังก์ชันตามสไตล์ตัวเองได้อีกด้วยครับ และก่อนที่ผมจะพาไปดูโครงการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทำเลกันดีกว่าครับ ตัวโครงการอยู่ติดถนนใหญ่อรุณอมรินทร์เชื่อมต่อถนนได้หลายสายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า ถนนสุทธาวาส ถนนวังหลัง จะเดินทางไปปิ่นเกล้า หรือพุทธมณฑลก็ง่ายครับ จะข้ามไปฝั่งพระนครก็มีสะพานพระราม 8 และสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็ใกล้ๆครับ นอกจากนี้เนี่ยยังอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีบางขุนนนท์ด้วยครับรอบๆโครงการนะครับก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบเลยครับ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างเช่น เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เดอะเซนต์ปิ่นเกล้า เมเจอร์ปิ่นเกล้า ใกล้ตลาดอรุณอมรินทร์ ตลาดวังหลังด้วยครับ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้สถานศึกษาชื่อดังหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือมหาวิทยาลัยศิลปากร และตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางแหล่งการแพทย์เลยนะครับ ใกล้ๆก็จะมีโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลธนบุรี ทำเลดีเดินทางสะดวกแบบนี้เนี่ย แถมโครงการเนี่ยเขายังมีบริการรถรับส่งไปถึงโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะครับ บริการดีสุดๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันครับ โครงการที่นี่นะครับ เป็นคอนโด low rise 5 ชั้น จะมีอยู่ 2 อาคารนะครับ มีทั้งหมด 395 ยูนิต เดี๋ยวเราจะไปดูห้องตัวอย่าง ก็คือห้อง one bedroom ที่มีพื้นที่ใช้สอย 34.5 ตารางเมตร ไปดูกันครับ ระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ย 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าออกอาคารหรือใช้พื้นที่ส่วนกลางเนี่ย เราต้องใช้ใบหน้าสแกนนะครับ นี่ครับ เรียกได้ว่าปลอดภัยสุดๆไปเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในห้องแล้วนะครับ ภายในห้องเนี่ยเขาจัดฟังก์ชันได้ครบมากๆ พื้นที่แรกเลยนะครับ ที่เราเข้ามาทางด้านในจะเห็นได้ว่าเป็นส่วนของครัว ภายในโครงการเนี่ยเขาจะขายแบบ fully fitted ก็จะให้ในส่วนของซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าที่ดูดควันมาให้จากเทก้าครับ ส่วนที่ตรงนี้ที่เขาเว้นว่างไว้ให้สามารถวางไมโครเวฟได้ 1 อันเลยครับ เรามาดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเว้นพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้เรา built in ไม่ว่าจะเป็น ตู้รองเท้า หรือตู้อื่นๆที่สามารถใส่เก็บของก็แล้วแต่สไตล์ของคุณนะครับ ก่อนที่เราจะไปโซน living นะครับ ก็จะเห็นว่ามีกระจกกั้นตรงนี้ ใครที่ทำครัวบ่อยเนี่ยสามารถเพิ่มเติมกระจกบานสไลด์ได้เลยครับ มาแล้วครับ เราอยู่ในโซน living นะครับ หรือห้องนั่งเล่นนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยสามารถวางโซฟาได้ 2-3 ที่นั่ง หรือใครที่มีเพื่อนเยอะเนี่ยสามารถวาง sofa bed ได้สบายๆเลยครับ ระยะห่างตรงทีวีจนถึงโซฟาเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับ มาในโซนต่อไปนะครับ ในโซนของห้องน้ำสุขภัณฑ์ที่เขาให้มาเนี่ยจากคอตโต้ เข้ามาด้านในนะครับ เขาจะแยกส่วนแห้งกับส่วนเปียกได้อย่างชัดเจน แถมให้กระจกบานสไลด์ 3 ตอนมาให้ด้วยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะครับ ทางโครงการเนี่ยเขาจะให้ประตู 3 ตอนแบบนี้มาให้เพื่อแยกความเป็นส่วนตัวจากห้องนอนกับห้องเล่นได้อย่างชัดเจนเลยครับ ส่วนภายในห้องนอนนะครับ เราสามารถใส่เตียง king size หรือเตียง queen size ได้เลย คุณผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเขาให้พื้นที่มาเพื่อให้เราเนี่ยจัดฟังก์ชันตามไลฟ์สไตล์ตัวเองได้เลย ถ้าอย่างใครที่ทำงานเยอะ อยากมีโต๊ะทำงานก็วางโต๊ะทำงานใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยครับ หรือสาวๆสวยๆที่ชอบการแต่งหน้า ก็สามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ได้ เพื่อรับแสงธรรมชาติแต่งหน้าได้สวยมากๆ แน่นอนครับ มาดูในส่วนของ Walk-in Closet กันบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขา built in มาเพื่อเป็นตู้เสื้อผ้าสูงถึงเพดานเลย สามารถ จุเสื้อผ้าได้เยอะมากๆนะครับ และถ้าใครอยากจะมีความเป็นส่วนตัวก็สามารถต่อเติมโซฟาตรงนี้ ได้สบายเลยครับ เรามาดูในส่วนของลานซักล้างกันบ้างนะครับ เขาจะให้ประตู 3 ตอนมาแบบนี้เลยครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ 1 เครื่องใหญ่ๆ หรือใครที่มีแอร์ 2 เครื่องเนี่ยสามารถ ทำที่แขวนแบบนี้ที่เอาไว้วางคอมเพรสเซอร์แอร์ได้เลยครับ ที่โครงการ Aspire ปิ่นเกล้า-อรุณอมรินทร์เขายังมีพื้นที่ส่วนกลางที่มีความเป็นส่วนตัว และให้ความรู้สึกผ่อนคลายได้มาพักผ่อนเหมือนอยู่ที่รีสอร์ทเลยครับ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ความยาวกว่า 25 เมตรครับ คุณพ่อคุณแม่มาเฝ้าน้องว่ายน้ำเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ให้อ่านหนังสือรอแบบ semi outdoor ด้วยครับสวนส่วนกลางเพิ่มความร่มรื่น และจิมที่เปิดบริการ 24 ชั่วโมง ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย และทุกการพักผ่อนเลยครับ และนี่คือภาพรวมของโครงการ Aspire ปิ่นเกล้า-อรุณอมรินทร์ ราคาเริ่มต้น one bedroom 34.5 ตารางเมตร ที่เรามาดูกันเมื่อสักครู่นะครับ อยู่ที่ราคา 3,250,000 บาท ทำเลดีราคาดีจริงๆครับ บุคลากรทางการแพทย์อยู่ก็สบาย หรือจะเป็นน้องๆนักศึกษาเนี่ยก็ง่ายต่อการเดินทางครับ หรือคนที่จะซื้อเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยก็น่าสนใจมากๆครับ และตอนนี้นะครับเราได้เวลาไปตามหาร้านอร่อยๆแล้วครับ จะบอกว่าร้านอร่อยๆแถวนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ตามอุ้ยมาเลยครับ ไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยอยักษ์กินผักนะครับ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ตลาดวังหลัง ห่างจากโครงการนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ถ้ามองไปด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าเราอยู่ติดริมแม่น้ำเลย ใครที่ชอบการถ่ายรูปนะครับ มุมไหนถ่ายออกมาก็ดูดีครับ และที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับ เป็นเมนูคนรักสุขภาพ ผักของเขาที่ใช้เนี่ยมาจากโครงการหลวงเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมาก ๆ เลยครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นเมนู recommend ของร้าน เรามาเริ่มที่เมนูแรกกันดีกว่านะครับ เมนูแรกของเรานะครับ ตรงนี้นะคะ เมี่ยงปลากระพงเส้นหมี่ข้าวกล้องครับ เมนูที่2นะครับจะเป็นยำมังคุดครับ อันนี้ผมไม่เคยกิน ผมอยากลองกินดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง และเมนูที่3นะเมนูสุดท้ายนะครับของเราจะเป็นเมนูสลัดยอยักษ์อารมณ์ดีครับ ส่วนนี้นะครับน้ำสลัดเขามีให้เลือกนะครับ ผมเลือกมา 2 แบบ ก็จะมีครีมงาคั่วนะครับ และก็จะมีซีซ่าสลัด มาดูของหวานที่ร้านกันบ้างดีกว่านะครับ เมนูนี้มีชื่อว่าอินทนินนะครับ เป็นขนมโบราณ ผมขอลองชิมหน่อยนะครับ อุ้ย มีความหนึบมาก เมนูนี้เนี่ยหากินได้ยากนะครับ อร่อย อร่อยจริงๆ อู้ มีความหวานจากใบเตยนะครับ ตัวนี้ หอมมาก คนหอมกะทิมากๆเลย สายหวานปลื้มปิ่มทีเดียวเลยครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาครบจบทุกเรื่องคอนโดกันแล้วนะครับ ใครที่สนใจคอนโดใกล้โรงพยาบาลศิริราช ใกล้มหาวิทยาลัยต่างๆ และแถมยังใกล้สถานีรถไฟฟ้าอีกด้วยนะครับ ต้องที่นี่เลยครับ Aspire ปิ่นเกล้า-อรุณอมรินทร์ตอบโจทย์แน่นอนครับ ใครที่สนใจนะครับมาชมบรรยากาศภายในโครงการได้เลยนะครับ แล้วคุณจะหลงรักเหมือนผม วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ